สวัสดีค่ะเด็กๆก็พบกับคุณครูนะคะในหน่วยการเรียนรู้การจำแนกองค์ประกอบของสารบริสุทธิ์นะคะสำหรับใน EP วันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องของตารางธาตุนะคะตารางธาตุนั้นนะคะถูกเขียนขึ้นมานะคะเพื่อจัดหมวดหมู่ของธาตุที่ค้นพบให้เป็นระเบียบ นะคะทั้งธาตุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็ธาตุที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมานะคะโดยมีการจัดเรียงธาตุเคมีตามโครงสร้างและก็คุณสมบัติของธาตุที่คล้ายคลึงกันนะคะทั้งนี้เพื่อให้ง่ายต่อการจำค่ะสามารถที่จะทำนายหรือว่าคาดการณ์คุณสมบัติทางเคมีของธาตุที่ยังไม่ถูกค้นพบนะคะหรือธาตุที่จะสังเคราะห์ขึ้นในอนาคตได้อีกด้วยนะคะตารางธาตุนั้นนะคะจัดทำขึ้นเป็นครั้งแรกโดยนักเคมีชาวรัสเซียค่ะนะคะชื่อเมนเดเลเยฟนะคะโดยการจัดเรียงตามโครงสร้างภายในอะตอมนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์นะคะเกี่ยวกับธาตุแกลเลียมเอาไว้นะคะว่า นะคะหลังจากนั้นนะคะในอีก 4 ปีต่อมานะคะธาตุแคลเลียมก็ถูกค้นพบแล้วก็ตารางธาตุในยุคก่อนๆเนี่ยก็จะมีการจัดเรียง ตารางธาตุที่แตกต่างจากปัจจุบันนะคะโดยเราจะพบธาตุแค่ 69 ตัวเท่านั้นก่อนที่จะมีการค้นพบแล้วก็พัฒนาจนมีธาตุในตารางทั้งหมด 18 ตัวในปัจจุบันนะคะ ธาตุที่อยู่ในตารางธาตุ 98 ตัวเนี่ยเป็นธาตุที่เกิดขึ้น นะคะแล้วก็พบในธรรมชาติส่วนธาตุที่ 99 เป็นต้นไปเนี่ยเป็นธาตุที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาในห้องทดลองนะคะทีนี้ในตารางนี้นะคะจะเป็นตาราง ธาตุนะคะที่เมนเดเลเยฟนะคะชาวรัสเซียเป็นคนค้นพบนะคะโดยมีการจัดเรียงอย่างนี้นะคะถ้าเป็นนักเรียนดูจากแนวนอนนะคะจากซ้ายไปขวานะคะจะมีอยู่ทั้งหมด 7 แถวค่ะนะคะนักเรียนก็นับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการจัดเรียงตามคาบ ในแนวนอนเนี่ยเป็นการจัดเรียงตามคาบจากซ้ายไปขวาซึ่งมีทั้งหมด7คาบนะคะซึ่งจะเรียงตามเลขอะตอมนักเรียนดูที่ด้านซ้ายมือนะคะของสัญลักษณ์ของธาตุนะคะจะมีเลขนะคะเรียงไปนะคะ1 2 3 4 ไปเรื่อยนะคะนี่คือเป็นการจัดเรียงตามเลขอะตอมนะคะแต่ถ้าเป็นการจัดเรียงในแนวตั้งนะคะจากข้างบนลงมาข้างล่างตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 18 คอลัมน์นะคะเขาเรียกว่าเป็นการจัดเรียงตามหมู่ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 8 หมู่นะคะ8 หมู่ A แล้วก็ 8 หมู่ B นะคะ ก็จะจัดเรียงตามคุณสมบัติของธาตุก็คือหมายความว่าถ้าธาตุอยู่ในหมู่เดียวกันนะคะอยู่ในแถวตรงนี้จากบนลงล่างอยู่ในหมู่เดียวกันตรงนี้จะมีสมบัติเหมือนกันนะคะก็จะเริ่มจากธาตุหมู่ 1A ค่ะ หมู่ 2A นะคะหมู่ 3A ตรงนี้นะคะหมู่ 4A หมู่ 5A หมู่ 6A 7A แล้วก็หมู่ 8A นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในตรงกลางนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นธาตุ transition นะคะ ก็จะเริ่มจากหมู่ 1B นะคะ 2B จนถึง 8B นะคะ ทีนี้ในการอ่านค่าสัญลักษณ์ของธาตุนะคะคุณครูจะอ่านให้เรียนฟังนะคะ H ไฮโดรเจนนะคะ He ฮีเลียม Li ลิเธียม Be เบริเลียม B โบรอน C คาร์บอน N ไนโตรเจน O ออกซิเจน F ฟลูออรีน Ne นีออนนะคะ Na นะคะ Na ก็คือโซเดียม Mg แมกนีเซียมนะคะ Al อลูมิเนียม Si ซิลิคอน P ฟอสฟอรัสนะคะ S ก็คือซัลเฟอร์คือกำมะถันนะคะ Cl คือคลอรีน Ar คืออาร์กอนนะคะ K ก็คือโพแทสเซียม Ca ก็คือแคลเซียมนะคะ แล้วก็ตรงธาตุ transition ตรงนี้นะคะ เริ่มจาก Sc ค่ะนะคะ Sc คือสแกนเดียมนะคะ Ti คือไทเทเนียม V คือวาเนเดียมนะคะ Cr คือโครเมียม Mn คือแมงกานีสนะคะ Fn ก็คือไอรอนก็คือเหล็กนะคะ Co โคบอลต์ Ni นิกเกิลนะคะ Cu ก็คือ copper ทองแดงนะคะ Zn คือ zinc คือสังกะสีนะคะคำอ่านนะคะ เขียนด้วยภาษาอังกฤษข้างล่างเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ Ga นะคะแกลเลียม Ge นะคะเจอร์เมเนียมนะคะ Ga แกลเลียม Ge เจอร์เมเนียมนะคะ As ก็คืออาร์เซนิกคือสารหนูนะคะ Se นะคะ Se คือซีลีเนียมนะคะซีลีเนียมนะคะ Br โบรมีน Kr คริปตอนนะคะ Rb ก็คือรูบิเดียมนะคะ Sr สตรอนเชียมนะคะ Cs ซีเซียม Ba แบเรียม Fr ฟรอนเชียมนะคะ Ra เรเดียมค่ะนี่คือสัญลักษณ์ของธาตุนะคะ ทีนี้ในการจดจำนะคะ เราจะจดจำตรงไหน เราจะจดจำแค่ธาตุจากนี้เลยนะคะ 20 ธาตุแรกนะคะ จนถึงนะคะที่ครูกาวเอา cursor ชี้นะคะตามนี้เลยนะคะ จนถึงแคลเซียมนะคะ 20 ธาตุแรก แล้วก็จำธาตุ transition นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาจำธาตุในแต่ละหมู่ เพราะฉะนั้นหลักการจำนะคะมีอยู่ 3 หลัก หลักที่ 1 ก็คือจำธาตุทั้งหมด 20 ธาตุแรกให้ได้ก่อนมาจนถึงแคลเซียมตามเลขอะตอมนะคะ หลังจากนั้นมาจำธาตุในแต่ละหมู่ 1A 2A ไปถึง 8A แล้วก็จำธาตุ transition นะคะที่อยู่ในคาบที่ 4 นะคะ ตัวที่ครูเขียนด้วยหมึกสีเขียวตรงนี้จำแค่นี้พอนะคะ นี่คือหลักของการจำนะคะ ทีนี้เริ่มเลยนะคะ เรามาดูนะคะ ตรงนี้ครูให้เรียนจำธาตุนะคะ 20 ธาตุแรกก่อนนะคะ เรียงตามเลขอะตอมค่ะ นะคะทีนี้เรามาฝึก เขียนสัญลักษณ์ก่อนนะคะคุณครูสอนตั้งแต่ EP ที่ผ่านมาว่าถ้าธาตุใดนะคะมีชื่อทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาลาตินให้ใช้สัญลักษณ์ของธาตุเขียนแทนด้วยภาษาลาตินนะคะโดยเขียนตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ตามด้วยตัวพิมพ์เล็กแต่ถ้าธาตุนั้นมีชื่อเฉพาะภาษาอังกฤษให้เขียนสัญลักษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะทีนี้เรามาดูอันแรกนะคะ เลขอะตอม1ไฮโดรเจนนะคะสัญลักษณ์ก็คือ อะไรคะภาษาอังกฤษก็คือ H ค่ะ นะคะฮีเลียมก็คือ He ค่ะ ลิเธียม Li นะคะ Li นะคะเบริเลียม Be โบรอน B คาร์บอน C ไนโตรเจน N ออกซิเจน O ฟลูออรีน F นีออน Ne โซเดียม Na นะคะแมกนีเซียม Mg โซเดียมก็คือมีชื่อภาษาลาตินด้วยนะคะก็เขียนด้วย Na นะคะอลูมิเนียม Al นะคะ ซิลิคอน Si ฟอสฟอรัส P นะคะซัลเฟอร์ S คลอรีน Cl นะคะอาร์กอน Ar โพแทสเซียมนะคะก็คือมีชื่อภาษาลาตินด้วยก็จะเขียนว่า K นะคะแคลเซียม Ca นะคะนี่คือ การเขียนสัญลักษณ์ของธาตุนะคะทีนี้หลักของการท่องนะคะถ้านักเรียนไม่ฝึกเขียนหลักการท่องนักเรียนก็จะจำยากนิดหนึ่งนะก็ไม่สะดวกในการจำนะคะทีนี้หลักของการเขียนนะคะH นะคะคำท่องก็คือ S เลยค่ะ S P นะคะ ลิ D B C N O นะคะ F นี่นา นะคะ Mac Mac L Mac L นะคะ C P S คลอ R K ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะท่องว่า He ลิ Bb C N O F นี่นา Mac L C P S คลอ R K ค่ะนะคะนี่คือ 20 ธาตุแรกนะคะต่อไปเรามาดูนะคะการท่องตารางธาตุในแต่ละหมู่นะคะ หมู่ 1A นะคะ Li ลิเธียม Na โซเดียมนะคะ Rb นะคะรูบิเดียม นะคะ K โพแทสเซียม Cs ซีเซียม Fr เฟรนเชียมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนสัญลักษณ์นะคะเขียนหลักของการท่องนะคะหลักของการท่องก็คือ เพิ่มแบบนี้นะคะลีน่า โพแทสเซียมก็คือขับ รูบิเดียมก็คือรถเบนซ์ นะคะลีน่าขับรถเบนซ์ซิ่งไปซีเซียมก็คือซิ่ง ไปนะคะ FR เฟรนเชียมก็คือฝรั่งเศส นะคะ ลีน่าขับรถเบนซ์ซิ่งไปฝรั่งเศสนะคะต่อไปหมู่ 2A ค่ะ BE เบริเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเชียม Ba แบเรียม Ra เรเดียมนะคะก็จะเป็น B นะคะ B แมคคา B แมคคา ซา บารา นะคะก็ท่องตามนี้นะคะต่อไปหมู่ 3A ค่ะ B โบรอน Al อลูมิเนียมนะคะ Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl เทลูเรียมนะคะ Tl แทเลียมนะคะเพราะฉะนั้น B ก็คือ B B ก็คือบานะคะ เดี๋ยวนะคะ B ก็คือบา นะคะบาอาเก นะคะบาอาเก นะคะ in ไทยแลนด์ก็คือเทเลียมนะคะ บาอาเก in ไทยแลนด์ นะคะบาอาเก in ไทยแลนด์นะคะต่อไปหมู่ Ca ค่ะ C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn คือ tin ดีบุก Pb คือ lead ตะกั่วนะคะก็จะท่องว่า C C นะคะ ก็จะท่องว่า C C C เจอ ซันนี่ SN นะคะ C C เจอซันนี่ PB ก็คือที่ผัด นะคะต่อไปหมู่ 5A ค่ะ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส AS อาร์เซนิกคือสารหนู SB คือแอนติโมนีหรือพลวงนะคะ BI คือบิสมัทก็จะเขียนว่านพพร นะคะกิน นะคะกินสารหนูนะคะ นพพรกินสารหนู นะคะส่วน SB ก็คือสมบูรณ์ นะคะสมบูรณ์กินอะไรคะกินไบก้อน นะคะต่อไปหมู่ 6A ค่ะนะคะ O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์คือกำมะถันนะคะ Se คือซีลีเนียม Te คือเทลลูเรียมนะคะ Te คือเทลลูเรียมนะคะ Po คือพอโลเนียมนะคะก็จะได้เป็น O ก็คือ O นะคะ อส 4 อส 4ชอบนะคะ เทลูเรียมนะคะก็คือชอบเท โพก็คือโพโลเนียมนะคะอส4ชอบเทโพนะคะหมู่ 6A ใหม่นะคะ O ออกซิเจนนะคะ S ซัลเฟอร์คือกำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลูเรียมนะคะ Po พอโลเนียมนะคะก็จะเป็นอส4ชอบเทโพหมู่ 7A ค่ะ F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีนนะคะก็จะเป็นแฟนคลับ F คือแฟนนะคะ Cl ก็คือคลับ แฟนคลับนะคะ Br ก็คือบ้าน นะคะบ้านผม I ก็คือผมนะคะอยู่ที่นี่ นะคะอยู่ที่นี่ เอสทาทีน แฟนคลับบ้านผมอยู่ที่นี่นะคะต่อไปหมู่ 8A ค่ะ He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน Rn เรนดอนนะคะก็จะเป็นเขา หนี เขาหนี R นะคะ KR ก็คือขับรถ ซีนอนก็คือสี เรนดอนก็คือแดง นะคะนักเรียนต้องท่องตามนี้นะคะ ไปทีละหมู่ทีละหมู่นะคะท่องหลายครั้งก็คงจะจำได้นะคะทีนี้เรามาดูนะคะตัวอย่างสัญลักษณ์ของธาตุที่มาจากชื่อภาษาลาตินนะคะก็คือถ้าธาตุใดมีชื่อมาจากภาษาลาตินนะคะเราก็เขียนสัญลักษณ์ตามภาษาลาตินนะคะอย่างเช่นโซเดียมนะคะมีชื่อภาษาลาตินก็คือเนเทรียมเราก็เขียนสัญลักษณ์ว่าอะไรคะ Na นะคะโพแทสเซียมก็คือ K ค่ะ นะคะ iron เหล็กก็คือ Fe นะคะ ทองแดง copper ก็คือ Cu ค่ะ เงินนะคะ เงินก็คือ silver ก็คือ A อะไรคะ Ag นะคะ ดีบุกนะคะ tin ก็คือ Sn นะคะ ทองคำนะคะ gold นะคะก็คือ AU ค่ะ Mercury ปรอทนะคะก็คือ Hg นะคะ lead ตะกั่ว ตะกั่วก็คือ Pb นี่คือหลักการเขียนชื่อสัญลักษณ์ของธาตุที่มาจากภาษาละตินนะคะ ทีนี้ให้เรียนฝึกทำเป็นการบ้านนะคะ ให้เขียนชื่อและก็สัญลักษณ์ของธาตุให้สัมพันธ์กันค่ะ คุณครูกำหนดให้ชื่อไทยนะคะ ในกรณีนี้ให้นักเรียนเขียนเฉพาะชื่อที่มาจากภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นธาตุใดที่มีชื่อมาจากภาษาลาตินก็ไม่ต้องเขียนชื่อภาษาลาตินนะคะ ให้เขียนในชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะกำมะถัน นะคะกำมะถันก็คือชื่อภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ซันอะไรซัลเฟอร์นะคะเดี๋ยวคุณครูเอาปากกาให้ดูนะคะกำมะถันนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือซัลเฟอร์ SUL นะคะ PHUR เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ก็คือ S นะคะ ต่อไปชื่อภาษาไทยตรงนี้คือ นะคะโซเดียม เพราะฉะนั้นเราก็เขียนชื่อภาษาอังกฤษคือโซเดียม ปรอทนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษก็คือ mercury ก็เขียนสัญลักษณ์ให้ถูก เขียนเฉพาะชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าธาตุใดมีชื่อภาษาลาตินก็ตามก็ไม่ต้องเขียนนะคะ นี่คือฝากนักเรียนไปฝึกทำฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ อย่าลืมว่าในการเรียนสัญลักษณ์ของธาตุนี้นักเรียนต้องฝึกเขียนบ่อยๆ ถึงจะจำได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องของการท่องตารางธาตุนะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ถ้านักเรียนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากให้นักเรียนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ